สวัสดีค่ะ พวกเราคณะครูจากโรงเรียนสุวพันธ์สนิทวงศ์พิทยานะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอบอร์ดเกมที่มีชื่อว่า Plant Grow นะคะ เราก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ดินแดนแห่ง Plant Grow กันค่ะ และสำหรับอุปกรณ์ในการเล่นเกมนะคะ อุปกรณ์ในการเล่นเกมประกอบไปด้วยชิ้นที่ 1 บอร์ดเกม บอร์ดเกมจะมีองค์ประกอบดังนี้นะคะ 1. จุดสตาร์ทซึ่งเป็นตำแหน่งของผู้เล่นโดยมีเลขกำกับไว้ 2. จุดวางการ์ดปัจจัย ซึ่งการ์ดปัจจัยจะมีด้วยกัน 4 ปัจจัยนะคะ โดยจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษกำกับอยู่ 3. จุดวางเหรียญต้นไม้ หรือจุดวางเหรียญตัวช่วยและเหรียญอุปสรรค 4. จุดวางการ์ดสำหรับเล่นบอร์ดเกม 5. จุดวางการ์ดตัวช่วยและเหรียญตัวช่วย 6. จุดวางการ์ดอุปสรรคและเหรียญอุปสรรค 7. จุดวางเหรียญลูกแก้ววิเศษ 8. จุดวางเหรียญต้นไม้ และต่อไปนะคะเราจะไปดูที่การ์ดต่างๆ ที่เราใช้ในการเล่นเกมกันค่ะ ซึ่งการ์ดที่เราใช้ในการเล่นเกมนะคะ จะมีจำนวน 54 ใบด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วย 1. การ์ดปัจจัยซึ่งมีการ์ด A B C และ D จำนวน 36 ใบ 2. การ์ดฮีโร่นะคะ การ์ดฮีโร่จะมีจำนวน 10 ใบ 3. การ์ดปีศาจ การ์ดปีศาจจะมีจำนวน 8 ใบนะคะ 4. การ์ดตัวช่วย การ์ดตัวช่วยจะมีจำนวน 30 ใบค่ะ ซึ่งการ์ดตัวช่วยของเราก็จะประกอบไปด้วย การ์ดได้รับต้นไม้ 1 ต้นมีจำนวน 4 ใบ การ์ดได้รับลูกแก้ววิเศษ 2 ลูกจำนวน 4 ใบ การ์ดได้รับลูกแก้ววิเศษ 1 ลูกจำนวน 8 ใบ การ์ดขอการ์ดจากเพื่อนคนไหนก็ได้ 1 ใบจำนวน 4 ใบ การ์ดได้ยาปราบศัตรูพืช 1 ขวดจำนวน 4 ใบ การ์ดคุณได้กำแพงป้องกันพายุจำนวน 4 ใบ และสุดท้ายนะคะ การ์ดคุณมีตำรวจมาช่วยจับขโมย 1 นายจำนวน 2 ใบค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูที่การ์ดอุปสรรคกันค่ะ ซึ่งการ์ดอุปสรรคก็จะมีจำนวน 30 ใบเช่นเดียวกันค่ะ ประกอบไปด้วย การ์ดหยุดเล่น1ตาจำนวน14ใบ การ์ดโดนขโมยต้นไม้1ต้นจำนวน4ใบ การ์ดโดนขโมยการ์ด1ใบจำนวน4ใบค่ะ การ์ดโดนพายุถล่มทำลายต้นไม้1ต้นจำนวน2ใบ การ์ดโดนพายุพัดปลิวหาย1ใบจำนวน2ใบ การ์ดโดนศัตรูพืชทำลายต้นไม้1ต้นจำนวน4ใบค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเหรียญต่างๆที่เราใช้ในการเล่นเกมค่ะซึ่งเหรียญที่เราใช้ในการเล่นเกมนะคะจะประกอบไปด้วย เหรียญตำรวจ เหรียญลูกแก้ววิเศษ เหรียญยาปราบศัตรูพืช ซึ่งเหรียญเหล่านี้นะคะจะใช้เป็นเหรียญตัวช่วยนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญอุปสรรค เหรียญอุปสรรคประกอบไปด้วยเหรียญพายุ เหรียญศัตรูพืชและเหรียญขโมยนั่นเองค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะที่เราจะใช้ในการเล่นเกมนั่นก็คือลูกเต๋า1ลูกลูกเต๋าที่มีแต้ม1 ถึง 6นะคะ กติกาในการเล่นเกมผู้เล่นมีจำนวน4คนให้ผู้เล่นทอยลูกเต๋าทีละคนใครที่ได้แต้มสูงสุดให้เป็นผู้เล่นคนที่1และคนที่มีแต้มรองลงมาให้เป็นผู้เล่นคนที่2 3 4ตามลำดับจากนั้นให้ไปนั่งตรงตำแหน่งบนบอร์ดเกมแต่ผู้เล่นใดมีแต้มเท่ากันให้ทอยลูกเต๋าใหม่ ต่อไปนะคะให้ผู้เล่นช่วยกันวางอุปกรณ์ในการเล่นต่างๆลงที่บอร์ดเกมตามตำแหน่งที่กำหนดไว้ ผู้เล่นช่วยกันสับการ์ดแต่ละประเภทให้คละกัน แล้วก็ให้ผู้เล่นคนที่1เริ่มเล่นก่อนโดยแต่ละคนสามารถหยิบการ์ดสำหรับเล่นได้ครั้งละ1ใบค่ะ เมื่อผู้เล่นหยิบการ์ดแล้วนะคะให้ผู้เล่นแต่ละคนดูว่าเราหยิบได้การ์ดอะไรขึ้นมา เช่น ถ้าเราได้การ์ดปัจจัย A B C หรือ D ให้เรานำไปวางในช่องว่างหรือช่องวางการ์ดบนบอร์ดเกมที่ตรงตามตัวอักษรที่กำกับไว้ค่ะ ถ้าได้การ์ดที่ตนเองมีอยู่แล้วให้คว่ำการ์ดทิ้งแล้ววางไว้บนมุมบอร์ดเกมตรงตำแหน่งด้านหน้าของผู้เล่นนั้น และผู้เล่นที่สะสมการ์ดได้ครบ4ใบจะได้รับเหรียญต้นไม้1เหรียญเมื่อได้รับเหรียญต้นไม้1เหรียญแล้วให้นำไปวางตรงช่องวางเหรียญต้นไม้แล้วคว่ำการ์ดที่เรานำไปแลกเหรียญนะคะวางไว้ที่มุมบอร์ดเกมค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้การ์ดฮีโร่นะคะให้เราไปหยิบการ์ดตัวช่วย1ใบแล้วปฏิบัติตามสิ่งที่บอกไว้ในการ์ดเช่น ถ้าได้การ์ดรับต้นไม้1ต้นจะได้รับเหรียญต้นไม้1เหรียญถ้าได้รับการ์ด ได้ลูกแก้ววิเศษ2ลูกจะได้รับเหรียญลูกแก้ววิเศษ2ลูก ถ้าได้รับการ์ดลูกแก้ววิเศษ1ลูกจะได้รับเหรียญลูกแก้ววิเศษ1ลูก ถ้าได้รับการ์ดขอการ์ดจากเพื่อนคนใดก็ได้1ใบ จะสามารถขอการ์ดจากเพื่อนที่มีอยู่ ใบใดก็ได้1ใบค่ะ ถ้าได้การ์ดยาปราบศัตรูพืช1ขวดจะได้รับเหรียญยาปราบศัตรูพืช1เหรียญ ถ้าได้รับการ์ดคุณได้กำแพงป้องกันพายุจะได้รับเหรียญกำแพง1เหรียญ ถ้าได้รับการ์ดคุณมีตำรวจมาช่วยจับขโมย1นาย จะได้รับเหรียญตำรวจ1เหรียญค่ะ และถ้าหากว่าเราได้การ์ดปีศาจนะคะ ให้ไปหยิบการ์ดอุปสรรคซึ่งเป็นการ์ดสีชมพู1ใบแล้วปฏิบัติตามสิ่งที่บอกไว้ในการ์ดเช่น ถ้าได้การ์ดหยุดเล่น1ตาให้ผู้เล่นคนนั้นหยุดเล่น1ตาในรอบถัดไป ถ้าได้การ์ดโดนขโมยต้นไม้1ต้นจะถูกยึดต้นไม้ คืน1ต้น ถ้ายังไม่มีต้นไม้ให้ยึดจะได้เหรียญขโมย1เหรียญไปวางไว้ที่ช่องวางเหรียญต้นไม้ จนกว่าจะมีเหรียญต้นไม้หรือได้รับเหรียญตัวช่วยมาหักล้างค่ะ 3นะคะการ์ดโดนขโมยการ์ด1ใบ ให้หยิบการ์ดคว่ำทิ้ง1ใบโดยสามารถคว่ำการ์ดใบใดก็ได้ที่มีอยู่ในการครอบครอง ถ้ายังไม่มีการ์ดให้ยึด จะได้เหรียญขโมย1เหรียญไปวางไว้ตรงช่องวางการ์ดจนกว่าจะมีการ์ดหรือได้รับเหรียญตัวช่วยมาหักล้าง ถ้าได้การ์ดโดนพายุพัดถล่มทำลายต้นไม้1ต้น จะถูกยึดต้นไม้คืน1ต้นแต่ถ้ายังไม่มีต้นไม้ให้ยึด จะได้เหรียญพายุ1เหรียญไปวางไว้ที่ช่องวางเหรียญต้นไม้ จนกว่าจะมีต้นไม้หรือได้รับเหรียญตัวช่วยมาหักล้างค่ะ ถ้าได้การ์ดโดนพายุพัดการ์ดปลิวหาย1ใบ จะต้องคว่ำการ์ดทิ้ง1ใบ โดยสามารถคว่ำการ์ดใบไหนก็ได้ ถ้ายังไม่มีการ์ดให้คว่ำจะได้รับเหรียญพายุ1เหรียญไปวางไว้ที่ช่องวางการ์ด จนกว่าจะมีการ์ดหรือได้รับเหรียญตัวช่วยมาหักล้างค่ะ ถ้าได้การ์ดโดนศัตรูพืชทำลายต้นไม้1ต้นจะถูกยึดต้นไม้คืน1ต้น ถ้ายังไม่มีต้นไม้ให้ยึดจะได้เหรียญศัตรูพืช1เหรียญไปวางไว้ที่ช่องวางเหรียญต้นไม้ จนกว่าจะมีต้นไม้หรือ ได้รับเหรียญตัวช่วยมาหักล้างค่ะ และแล้วนะคะก็เข้ามาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะขั้นตอนสุดท้ายของการเล่นเกมผู้ชนะในการเล่นเกมนี้ก็คือผู้ที่สามารถสะสมครบต้นไม้ได้ครบ4ต้นนั่นเองค่ะ ห่างกันเลยนะคะ
โอเคครับ เมื่อนะครับผู้เล่นสะสมต้นไม้ได้ครบ4ต้นนะครับก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ ครับหวังว่าทุกคน
และสำหรับในการเล่นบอร์ดเกมนี้นะคะ ถ้าการ์ดสำหรับเล่นแต่ละประเภทหมด ก่อนที่จะมีผู้ชนะ ให้นำการ์ดที่ไม่อยู่ในการครอบครองของผู้เล่นมาคละแล้วเล่นใหม่ จนกว่าจะได้ผู้ชนะต่อไปค่ะ ต่อไปขอนำเสนอคุณสมบัติของเหรียญตัวช่วยต่างๆนะคะ 1. เหรียญลูกแก้ววิเศษ1เหรียญแทนการ์ดปัจจัยได้1ใบ สามารถแทนได้ทุกปัจจัยไม่ว่าจะเป็น A B หรือ C หรือ D ค่ะ 2. เหรียญลูกแก้ววิเศษ3เหรียญสามารถแลกเหรียญต้นไม้ได้1ต้น 3. เหรียญยาปราบศัตรูพืชสามารถหักล้างกับเหรียญศัตรูพืชได้แบบ1ต่อ1 4. เหรียญกำแพงสามารถหักล้างกับเหรียญพายุได้แบบ1ต่อ1และสุดท้ายนะคะ เหรียญตำรวจสามารถหักล้างกับเหรียญขโมยได้แบบ1ต่อ1เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับการนำเสนอวิดีโอในการเล่นบอร์ดเกม Plant Grow ในครั้งนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ